ปกป้องอธิปไตยของชาติ
ซ้อมใช้อาวุธที่ชัยบาดาลค่ะทิ้งระเบิด
ฝึกเหมือนรบเมื่อรบต้องชนะโอ้โหแล้วแม่นซะด้วยสิ
แม่นแม่นมากมาทุกรุ่นนะคะมาทั้ง
นะ
Gripen Alpha Jet F5 F16 AT6
แต่บินที่ลพบุรีปีนี้สะเทือนชายแดนคือดูจากการทิ้งระเบิดแล้วเนี่ยแบบนี้ไปทิ้งที่ชายแดนตรงไหนก็ได้นะ แล้วก็ท่าทีของกองทัพนะล่าสุดกองทัพก็ยืนยันว่ายึดถือเส้นพรมแดนของเราทุกประการ
อืม
นะไม่มีการไปยอมไปเส้นตามกัมพูชาไม่มี
ค่ะ
นะ ถ้าแบบนี้ก็เท่ากับว่าถ้าไม่มีข้อตกลงนี้เราก็ยึดถือเส้นนี้
อืม
กองทัพเรือก็ไม่เห็นกลัวอะไร
ใช่
ใช่ไหม แต่กองทัพอากาศทีนี้นะมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง วันนี้กองทัพอากาศครับได้มีการฝึกนะ ปกป้องอธิปไตยของชาติ นี่ Air Tactic Operation Evaluation 2025
ถ้าภาษานักบินก็ซ้อมใช้อาวุธที่ชัยบาดาลค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย Top Gun เหมือนในหนังเลย
คล้ายๆแบบนั้นคือเอา
ฮะ
aircraft ทั้งหมดอะที่เรามีอะค่ะมาฝึก
Aircraft ก็คือเครื่องบิน
ทุกชนิดเลยมาฝึกนะคะทิ้งระเบิดนี่อันนี้เขาจะมีล็อกเป้าแบบนี้ต้องทิ้งให้ลงเป้าที่ลพบุรีที่ชัยบาดาล
อ๋อ ฮะ ฝึกเหมือนรบเมื่อรบต้องชนะ
ใช่เขาใช้คำนี้เลยนะ
นี่ใช้คำนี้นะฝึกเหมือนรบเมื่อรบต้องชนะ
ค่ะ
นะเฮ้ยผมดูวิธีการฝึกแล้วนะส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีอากาศสู่พื้นนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปรบเหมือน Top Gun นะว่าสู้กับเครื่องบินเฮ้ยถ้าอย่างนี้มันใช้ได้กับการรบกับหน่วยที่ไม่มี เครื่องบินน่ะ ใช่ไหม
ไม่แต่ปกติเขาซ้อม Air to Air ของเขาอยู่แล้ว
ไม่แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ที่ซ้อมอยู่เนี่ยไอ้ที่ควรพรั่นพรึงก็คือ กองกำลังที่ไม่มีอากาศยาน
อืม
ที่กำลังแหยมๆอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ถูกไหม
ถูก
อันนี้กองทัพอากาศเขาอาจจะไม่มีเจตนานั้นนะแต่ผมคิดไปเองอะ
ก็พอเหมาะพอเจาะ
นะเพราะว่านี่ซ้อมใช้กับอากาศสู่พื้น
ใช่ทิ้งระเบิดไง
นะ โอ้โหแล้วแม่นซะด้วยสิ
แม่นแม่นมาก
นะ วันนี้คุณวาสนานานุ่วมฮะผู้สื่อข่าวสายทหารนะก็ได้มีการโพสต์คลิปฮะ นี่เป็นคลิปนี้
ค่ะ
นะ เป็นคลิปที่บอกว่า Surprise Attack
บินมาด้วย Surprise Attack จาก Gripen ค่ะแจ๊39 แล้ววันนี้ที่มาเนี่ยคุณวาสนาบอกว่ามาทุกรุ่นนะคะมาทั้ง Gripen Alpha Jet F5 F16 AT6 มาหมดเลย
แม้จัดทุกปีแต่บินที่ลพบุรีปีนี้สะเทือนชายแดน
โอ้โหนะ
นี่ไง
นี่ไง
ผู้สื่อข่าวสายทหารเนี่ย
มีนัยยะนะ มีนัยยะนะ
นะ บินที่ลพบุรีแต่สะเทือนถึงชายแดน
ค่ะ
คือดูจากการทิ้งระเบิดแล้วเนี่ยแบบนี้ไปทิ้งที่ชายแดนตรงไหนก็ได้นะ
ตรงไหนมีประเด็นล่ะ
ถ้าฝึกแม่นๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกองทัพอากาศนะปรากฏว่าวันนี้นะนายนพดลปัทมะ นะได้มีการแถลงนะ เป็นการแถลงตอบกลับอีกทีนี้เนี่ยฮะ คุณนพดลปัทมะเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เปิดเผยว่า ในการประชุมสสพรรควันนี้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการสนับสนุนการทำงานรัฐบาลอย่างเต็มที่ในเรื่อง MOU 44 แล้ว MOU 44 เนี่ยรัฐบาล นะ ที่ผ่านมาก็ใช้ในการเจรจา ตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากนายนพดลปัทมะ
ให้ทางรัฐบาลเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ติดตามอยู่นะครับแล้วผมมั่นใจว่ารัฐบาลจะสามารถตอบข้อห่วงใยของคนที่ยื่นหนังสือได้ทุกประเด็นในเวลาที่เหมาะสมนะครับเรื่องนี้เราไม่ได้มองกลุ่มพันธมิตรใหม่หรือกลุ่ม ของนายสนธิว่าเป็นศัตรูนะครับเรามองว่าเป็นคนไทยที่มีข้อห่วงใยเหมือนกันเราพร้อมรับฟัง แต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะยอมรับไม่ได้ก็คือการใช้ความเท็จเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการ ที่จะกระทบถึงเสถียรภาพของรัฐบาล อันนี้เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่ ประเทศเคยเผชิญในช่วงปี 2551 ผมขอรื้อฟื้นนิดเดียวสั้นๆครับผมนี่เป็นเหยื่อของการใช้ความเท็จ ในการ พยายามที่จะ ปลุกเร้ากระแสชาตินิยมหรือกระแสเสียดินแดนกล่าวหาว่านพดลขายชาติ คงจำได้นะครับ คราวนี้มา MOU ขายชาติอีกแล้ว มันเป็นแผนประทุษกรรมเดิมๆซึ่ง ประเทศไทยไม่มีเวลาสำหรับการถูกกล่าวหาเท็จแล้วประเทศไทยจะเสียประโยชน์อย่างยิ่ง เวลาเราจะผลักดันวาระทางการเมืองเราต้องคำนึงถึงประโยชน์ชาติมาก่อนนะครับไม่ใช่ประโยชน์ของกลุ่มการเมืองใด มีคนตั้งคำถามว่าเจตนาที่ขับเคลื่อนเนี่ยเพื่อยกเลิก MOU การยื่นหนังสือให้ทาง
อันนี้คือคุณนพดลปัทมะก็โจมตีการเคลื่อนไหวว่าปลุกเร้าชาตินิยมกล่าวหาว่าขายชาติเคยทำมาแล้วตั้งแต่สมัย กรณีเขาพระวิหารตนเองตกเป็นเหยื่อมาแล้ว นะถูกกล่าวหาเท็จเสียประโยชน์บ้านเมืองนะอันนี้คุณนพดลปัทมะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปที่คุณปานเทพก็ยกขึ้นมาในการชี้แจงที่นิวส์วันเนี่ย
เซ็นในแถลงการ
นะ คือตอบโต้คุณนพดลไปก่อนหน้านั้นแล้วว่า
ไม่ชอบด้วย
พูดครึ่งเดียว
อืม
รัฐธรรมนูญ
จริงๆที่ทำเรื่องเขาพระวิหารเนี่ย
เพราะ ไม่ได้ผ่าน
ศาลตัดสินว่าไม่ผิดเพราะไม่มีเจตนา
เจรจา และที่ตัดสินไม่คุณ
แต่ไอ้การไปดำเนินการ
ผิดในคดีอาญา
ลงนามกับฝั่ง
เพราะ
กัมพูชาเนี่ย
ว่าไม่ได้มีเจตนา
ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินศาลปกครองตัดสินว่าไม่ถูกต้อง
ที่จะกระทำ เท่านั้น
ค่ะ
นะอันนี้เป็นการตอบโต้กัน
นะครับ
อืม
อันนี้
แล้วคุณนพดลปัทมะวันนี้ก็โต้อีกประเด็นหนึ่งครับ
การยื่นหนังสือ
คราวนี้เรื่องถ้าเดินตาม MOU 44 มันจะเป็นการยอมรับเส้นของกัมพูชา จริงหรือเปล่า ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ
เรื่องนี้การดำเนินการเซ็นตาม ดำเนินการเจรจาตาม MOU เป็นการยอมรับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาหรือที่เรียกว่าเส้นของกัมพูชาเนี่ยไม่จริงนะครับ เป็นความเข้าใจผิดเป็นการไปวิเคราะห์เองโดยสิ้นเชิง แล้วคนพวกนี้ก็เคยวิเคราะห์แล้วว่าผมทำให้เสียดินแดนแต่ท้ายที่สุดศาลก็บอกไม่เสียดินแดน คนพวกนี้วิเคราะห์ ว่าการขึ้นทะเบียนมรดกโลกของกัมพูชาจะ ครอบคลุมพื้นที่ทับซ้อนศาลโลกตัดสินว่าไม่ครอบคลุมพื้นที่ทับซ้อนอันนี้ผมกำลังจะบอกว่า legal opinion หรือความเห็นทางกฎหมายมันต่างกันได้แต่คุณอย่า ไปยึดถือว่าความเห็นของตัวเองถูกต้องแล้วมากล่าวหาคนอื่นว่าขายชาติทำไม่ได้ครับ ในเรื่องของการจะวัดความยาวเราต้องใช้ไม้บรรทัดถูกต้องไหมฮะ เวลาพูดถึงเรื่องอาหารยาเครื่องสำอางต้องไปอย.เวลาพูดถึงมาตรฐานอุตสาหกรรมต้องไปสมอ.แต่เวลาที่มาถึงเรื่องของสนธิสัญญาและกฎหมายในแผ่นดินนี้เนี่ยประเทศนี้เนี่ยกรมสนธิสัญญาและกฎหมายคือที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล เราต้องฟังครับเราต้องฟังเขาเขาเป็นข้าราชการที่มีความซื่อสัตย์สุจริต นักเรียนทุนเป็นคนที่มีความรู้เพราะฉะนั้นเมื่อกรมสนธิสัญญากฎหมายยืนยันว่า MOU 44 ไม่ได้ยอมรับเส้นเขตแดนของกัมพูชาเส้นไหลทวีปของกัมพูชาเนี่ย ต้องพึงรับฟังครับ ผมอยากจะกราบเรียนเพื่อนสื่อมวลชนว่า พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนี้จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางมิลลิเมตรเดียวครับไม่ใช่ตารางนิ้ว เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนพี่น้องสบายใจว่าการดำเนินการเจรจาเนี่ย นอกจากหนึ่งเราไม่ยอมรับเส้น ไหลทวีปของกัมพูชาแล้ว ซึ่งมันมีเหตุผลเยอะแยะในข้อ 5 2ถ้าเจรจาล้มเหลวเพื่อนสื่อมวลชนนะถ้าเจรจาล้มเหลวแล้วไปไม่ได้เนี่ย ไม่กระทบถึงสิทธิของไทยและกัมพูชาเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นท่าทีของประเทศไทยก็คือเรายืนยันว่าสิ่งซึ่งเราประกาศเขตไหลทวีปเมื่อปี 2516 คือท่าทีของประเทศไทยไม่เปลี่ยนแปลง นะครับเพราะฉะนั้นไม่มี MOU ขายชาติใดๆทั้งสิ้น ประเด็นสุดท้ายครับมากล่าวหาว่ารัฐบาลนี้จ้องจะไปเกี้ยเซียกับกัมพูชาเอาน้ำมันและแก๊สมาแบ่งปันกันโดยไม่สนใจเรื่องเขตแดน อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงทั้งสิ้นครับแล้วนอกจากนั้น
แล้วคุณนพดลเนี่ยก็ยังย้ำนะถ้ายกเลิก MOU
ปี
44 ถามว่าฝ่ายกัมพูชาที่เขาอ้างเส้นของเขาเนี่ยมันจะหายไปไหมเขาก็ยังอ้างอยู่เหมือนเดิม
2 ไทย เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นไม่มี MOU ขายชาติใดๆทั้ง
เพราะฉะนั้นมันยังอยู่เหมือนเดิมการอ้างสิทธิทับซ้อน
ประเด็น มากล่าวหาว่ารัฐบาล
นะแต่ จะทำให้ พลากข้อได้เปรียบ ทำให้การเจรจาทางกฎหมายหย่อนยานการลากเส้นไม่ถูกต้องไทยกัมพูชายังมีประเด็นพันธกรณีที่ทางกฎหมายต้องหาข้อยุติกัน เพราะฉะนั้นการเจรจายืนยันว่าถ้าเดินต่อโปร่งใสไม่เสียพื้นที่ไม่งุบงิบ การเจรจาต้องผ่านประตู5บาน 1คณะกรรมการเจรจาเขตแดนร่วม2คณะอนุกรรมการเทคนิคร่วม3คณะกรรมการเทคนิคร่วมชุดใหญ่ และต้องผ่านครม.และต้องผ่านสภา
ค่ะ
นี่คุณนพดล ปะทะบอก ยืนยันว่าไม่มีการทำให้เสียดินแดนถ้าทำให้เสียดินแดนอยู่เป็นรัฐบาลไม่ได้ประชาชนไม่อภัยเผลอๆติดคุกด้วย เพราะฉะนั้นยืนยันไม่มี MOU ขายชาติ
อืม
อันนี้คือคุณนพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบันเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ยืนยันว่า นะ MOU ไม่ใช่การยอมรับเส้นของกัมพูชาแต่เป็นการตกลงกันว่าเราจะมาคุยกันนะนั่นเส้นเธอนี่เส้นฉันเรามาคุยกัน
ค่ะ
แล้วจะไม่มีการไปอ้างเรื่องเขตแดนตราบที่การตกลงเรื่องผลประโยชน์และเขตแดนมันยังไม่ยุติตาม MOU นี้จะเอาไปอ้างเป็นประโยชน์ไม่ได้
ค่ะ
อันนี้คือคำชี้แจงของฝั่งคุณนพดล ทีนี้ที่คุณปานเทพนะตอบโต้ก่อนหน้านี้ที่เขาอธิบายเนี่ยครับ
พระบรมราชโองการ
อืม
คุณปานเทพพัววงพันธ์นำเสนอ4แผนที่นี้ นะแล้วก็อธิบายว่า
วีเป็นไปตามนี้ยึดหลักเส้นมัธยะเพียงฐานเดียว
ของไทยเรา มีพระบรมราชโองการอย่างไงของกัมพูชายังไงแล้วพื้นที่
ฐานเดียวนะครับ ไม่มีอย่างอื่นและเป็นไปตามข้อ
เราได้เราเสียยังไง
12ของกฎหมายว่าด้วยทะเล
เดี๋ยวลองย้อนไปฟังบางส่วนสั้นๆนะ
อาณาเขตและเขตต่อเนื่องและก็ข้อ 6 ของเขตไหล่ทวีปของอนุสัญญากรุงเจนีวาปี 1958 เราเนี่ยมีอารยะมากยึดหลักตามเส้นนี้
อืม
แต่ MOU กลับไม่แน่ใจ กลับปล่อยให้มีคำว่าเส้นเขตแดนอย่างอื่นและการตกลงอย่างอื่นมาผสมกับเส้นมัธยะซึ่งเป็นเส้นที่แข็งแรงที่สุด
อืม
ถ้ากัมพูชามาเจรจาบนเส้นมัธยะเขาจะไม่มีทางมีพื้นที่แบบนี้ครับอาจจะ กินเข้ามาในพื้นที่ไทยบ้างในพื้นที่การตกลงที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ด้วยเส้นมัธยะแต่ไม่ใช่หลักการขีดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับผมรู้ด้วย
อืม
เขากำลังอ้างเหตุสิทธิทางประวัติศาสตร์ในแผนที่แนบท้ายสยามกับฝรั่งเศสมาตีความให้เราแพ้เหมือน Annex 1ที่เราแพ้ปราสาทพระวิหาร
อืม
อันนี้คือแผ่นที่สอง กัมพูชาวันนี้เขามีรัฐธรรมนูญว่าห้ามรัฐบาลเจรจาเรื่องเขตแดน
อืม
ตอนนี้นะ
ค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วโดยเฉพาะทางทะเลเปลี่ยนไม่ได้คือห้ามเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
อืม
ถ้าฝ่ายไทยจะเจรจาตกลงกับกัมพูชาได้ ด้วยการสนใจพื้นที่อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ละติจูด 11 องศาเหนือลงมาประมาณ 16,000 ตารางกิโลเมตรใต้ละติจูด 11 องศาเหนือที่มีรูปธงไทยกัมพูชาตรงนั้นน่ะพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากได้โดยไม่สนใจอย่างอื่นยกให้กัมพูชาตามรัฐธรรมนูญกัมพูชา
นี่นะฮะ คือเมื่อเช้าเราเปิดเต็มไปแล้วนะ
ค่ะ
แต่นี่เอามาย้ำว่าฝั่งของคุณปานเทพที่เขาท้วงเนี่ย
กิโลเมตร บน ไทยกัมพูชา
อืม
เขาท้วงว่าของไทยอยู่บนฐานของหลักวิชาการถูกต้อง
ที่ของเดิม
ค่ะ
แต่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บนฐานของหลักวิชาการ เพราะฉะนั้นเขาลากไปของเขาเลย
อืม
แล้วถ้าไป ยอมเจรจาของเราไปแบบถูกกติกา
ค่ะ
ผมเพิ่มเติมให้เหมือนต่อยมวย
ค่ะ
มาขึ้นเวทีกัน เราทำตามกติกาหมดเลย
ค่ะ
นะ มาแบบนวมถูกต้องไม่มีอะไรอยู่ข้างในนวมแต่กัมพูชาเนี่ยมาแบบนวมมีอะไรใส่ในนวมมาด้วยพอไอ้ลากเส้นมาล้ำมาเลย
อืม
แล้วเราจะไปยอมเจรจาแบบนี้หรือ
เออ อ๋อ
คือตั้งต้นแบบนี้มันก็จะเสียเปรียบแล้ว
อะใช่
พูดง่ายๆอันนี้ผมเปรียบเทียบนะคุณปานเทพไม่ได้พูดอย่างนี้
ค่ะ
นะแต่เปรียบเทียบให้ชัดขึ้น แล้วคุณปานเทพก็บอกว่า ดีที่สุดที่เราจะได้เนี่ยนะ ถ้ายอมตามเจรจานี้เราก็เสียต้องไปแบ่งพื้นที่บางส่วนอยู่ดี
อืม
นะนี่คือมุมของกลุ่มที่ไปยื่นหนังสือ
ค่ะ
นะแล้วยังมีประเด็นเพิ่มเติมอีกว่าไอ้เนี้ยมันยังไม่ผ่านรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมันต้องผ่าน
ค่ะ
แล้วจะเดินหน้าไปได้ยังไงในปัจจุบันสมัยโน้นไม่ผ่านไม่เป็นไรเพราะรัฐธรรมนูญโน้นไงอันนี้รัฐธรรมนูญปัจจุบัน
อืม
อันนี้เป็นประเด็นใหม่
ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีประเด็นที่ถกเถียงกันโต้เถียงกันผมว่าอย่างนี้ ความเห็นผมนะ มาคุยเวทีเดียวกันดีกว่า คุยเวทีเดียวกันเลยคุณนพดลปัทมะ ไม่ต้องเอารัฐมนตรีต่างประเทศมาก็ได้เอาคุณนพดลปัทมะนี่แหละมา
ค่ะ
แล้วฝั่งเราก็คุณปานเทพก็มาคุยกันไหม อยู่บนครั้งเดียวกันไม่ใช่ผมต้องมาเปิดทีละครั้งทีละครั้งเพราะเราต้องการให้ประโยชน์สูงสุดกับคนดู
เหมือนให้ดีเบตกันเลย
ให้คนดูได้เห็นว่าประเด็นนี้ฝั่งนี้ว่าอย่างนี้ประเด็นนี้หักล้างกันยังไง
อืม
จะได้ไม่ต้องมา ผมต้องไปสองทีสองทีมานะเอาประเด็นมาเล่า
ค่ะ
ซัดกันเลยให้คนดูได้เห็นว่ามันเป็นยังไงกันแน่เพราะมันต้องอยู่บนฐานของข้อเท็จจริงและเหตุผล
อืม ค่ะ
ไม่ใช่วาทะในการโต้วาที เพราะเรื่องนี้เรื่องบ้านเรื่องเมืองนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นความเห็นผมนะแต่รัฐบาลวันนี้ยังไม่ยกเลิก MOU
ค่ะ
44 แต่บอกว่าได้รับหนังสือแล้วกำลังพิจารณาว่ามันมีข้อเสียอะไรยังไงไหมนะก็รอดูว่ารัฐบาลจะเดินต่อยังไง นะแล้วฝ่ายที่เห็นว่าถ้าเดินต่อมันเสียหายนะเขาจะขับเคลื่อนยังไงต่อ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ